ก็ขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จาก ยี่สิบสอง ไลค์ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสิบเก้า ไลค์กันแล้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ไวมากๆเลยเนาะ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดไลค์ใน Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะ search คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยค่ะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้ อีเมล ชื่อจริง นามสกุล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่ระบบด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะเลือกเป็น Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ ตรงนี้นะคะก็จะใช้เป็นบริการแนะนำรวดเร็วค่ะ แล้วก็มาเลือกบริการด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะ ที่เราต้องการได้เลยนะคะ แต่ก็ดูข้างหน้าด้วยเนาะ เพราะว่าอันนี้มีหลายบริการรวมกันนะ วันนี้เราก็จะเลือกเป็นถูกใจโพสต์ค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรา เปิดโพสต์ขึ้นมาเลยนะคะ โพสต์ต้องเป็นโพสต์สาธารณะด้วยนะ แล้วก็คลิกเข้ามาที่เวลาของโพสต์ค่ะ แล้วก็คลิกคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ นำมาใส่แท็บเลยนะคะ แล้วก็ใส่ปริมาณวันนี้ก็จะเพิ่ม หนึ่งร้อย ไลค์ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมด แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด ห้า ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ ก็เติมขั้นต่ำหนึ่งบาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดเติมเงินตรงนี้เลย สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยค่ะช่องทางต่อไปค่ะจะเป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะ ก็สามารถที่คัดลอกเลขบัญชีตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการในแอปธนาคารของเราจนเสร็จสิ้นเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะก็นำสลิปของเรามาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะจะเป็นแอปชิวเพย์ค่ะ ก็เติมขั้นต่ำ ยี่สิบ บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้งเนาะ มาเกิน เอ่อ มาเติม ห้าพัน บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลยอยากสแกนจ่ายผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆก็มีตามนี้นะคะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะ ก็สามารถดำเนินการในแอปอั่งเปา Wallet จนเสร็จเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะก็นำลิงก์นะคะ จากแอปอั่งเปา Wallet มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะ สำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมาที่คำสั่งซื้อใหม่นะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสองช่องทางตรงนี้ด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะ ช่องทางที่สองก็จะเป็นแอดไลน์ค่ะ สามารถคลิกแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า แอท เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช ก็ได้ค่ะ ตัวช่วยเหลือก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ เราก็จะมาเลือกคำสั่งซื้อนะคะ แล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไป แจ้งปัญหาอะไร ใส่ข้อความ แล้วกดส่งตัวด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยค่ะ เมนูต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ และในตอนนี้นะคะกทางเว็บไซต์ก็สามารถดาวน์โหลดบนมือถือได้แล้วนะคะ สามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลยค่ะ หรือว่าจะเข้า Google Play แล้วก็ App Store และพิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช ดอท คอม ก็ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะคะ ไปดูยอดไลค์เนาะ ตอนนี้ยอดไลค์อยู่ที่สิบ เอ่อ ยี่สิบสอง ไลค์นะคะ เดี๋ยวซูมให้นะ ตรงข้างล่างตรงนี้นะคะ ยี่สิบสอง ไลค์นะ เดี๋ยวเราขอรีหน้าจอก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จาก ยี่สิบสอง ไลค์ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสิบเก้า ไลค์กันแล้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ไวมากๆเลยเนาะ แล้วสั่งซื้อไปแป๊บเดียวเองนะคะ ก็ขึ้นมาให้แล้วนะ แทบจะไม่ต้องรออะไรเลยนะคะ แต่ก็อาจจะยังไม่ครบเนาะ เพราะเมื่อกี้มีอยู่ ยี่สิบสอง ไลค์นะ แต่ก็ขึ้นมาเป็น อ่า หนึ่งร้อยสิบเก้า ไลค์ก็ต้องรอกันอีกสักครู่นะคะ ทางเว็บไซต์เขาก็จะดำเนินการทยอยให้เราขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะและทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ เราเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปหรือมีเสียงรบกวนเนาะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ